สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอร้านเจครับผมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะผมร้านอยู่ตรงข้างหลังวัดประชานิมิตรวัดประชานิมิตรนะผม ประมาณนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไป นะผมก็คือเราผ่านเทศบาลนะผมมาเส้น เทศบาลตรงอย่างเดียวเลยนะครับผมประมาณนี้เราก็จะเจอนะครับผม เราจะเจอโรงรับจำนำแล้วก็จะเจอร้านทำฟัน
พี่กูกินอะไรกระเพาะปลาเหรอ
สมายนะผมขับมาอย่างเดียวเลย อันนี้พี่สาวทานกระเพาะปลาเจ เมื่อกี้ให้ดูบรรยากาศเป็นข้าวผัดอเมริกันของน้องทามแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าขนมจีนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็
อ๋อขนมปัง
อันนี้ก็เป็น ขนมลูกตาลที่ผมชอบทานแล้วก็อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมประมาณนี้ลองมาทานกันได้นะผมทานอาหารเจอาหารมังสวิรัติบางมื้อบางเวลาบางโอกาสเป็นสิ่งที่ดี หรือว่าทานทุกวันเป็นสิ่งที่ดีเป็นการสะสมเสบียงบุญกรรมใหม่ไม่สร้างเพิ่มกรรมเก่าก็ลดลงทำกิจการสิ่งใดก็ราบรื่นนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับอนุโมทนาสาธุ